ใส่คอให้ลูกใส่คอให้เออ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 ใส่
เก่งเถอะวะ
ใส่คอให้เพื่อนแน่เออ
โอ้ยพ่วนพ่วนพ่วนไปแล้วเบย เบย
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ เอฟ ซี วันนี้เราจะไป เซอร์ไพรส์วันครบวันเกิด ลูกสาว ของพี่ทอง
ครบวันเกิดกี่เดือนกี่ป
สามเดือนีสามเดือนสามเดือน
เออพูดให้ถูก
ก็ยังพูดไม่จบที่หาเรื่องเร็วเสียหน่อย
ต้อง
เอาวะ
ครบวันเกิดอะเกิดได้ทุกวี่ทุกวัน
ปั้นเดี๋ยวทุบตา เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไพรส์นะครับ
ดูเสียดายดูเสียดาย ดูเสียดาย
ไปขอไปขอไปขอรางวัลจากลูกสาวไปขอรางวัลจากลูกสาว
ได้ยินข่าวว่าได้พวงมาลัยเยอะใช่ไหม
ได้ยินข่าวว่าได้พวงมาลัยเยอะเราจะไปขอรางวัลกับลูกสาว
ไปทางนั้นมา
มาพี่ทองมา
มามามาไปกินอ้อยบ้านลูกก็ได้มาอ้อยเยอะแยะ
มามา
มาเลยเลยจะไปหรือไม่ไปนี่นะ
แดดร้อนแล้ว
โอ้ลีลา อย่าหัดลีลาเยอะนัก
เพราะว่า ลูกสาวได้เมื่อวานได้ข่าวว่าพวงมาลัยเต็มคอเลย เราจะไปขอแบ่งพวงมาลัยจากกับลูกสาวหน่อย พอได้ค่าสับปะรดหน่อย ว่าสับปะรดหมดกินแล้วจะมาส่งแล้วยังไม่มีค่าสับปะรดเลยเนาะพี่ทองเนาะ
ไม่รู้ตอนไหนหรอก
ฮะ โอ้ถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวต้องโทรไปหาอันละ
บอกว่ากลับมาจากภาคใต้ก่อนนู่นแหละ
มามามา รอไม่ได้แล้วอย่างนั้น
แล้วก็จะมานั่นแหละ
มาก็เดี๋ยวโทรถามอันแล้วบอกถ้าไม่ซื้อยกเลิกไป
ยกเลิกอะไรครับมาส่งเพลงแล้ว
เออมาส่งเราไปภาคใต้เมื่อไรจะมา
ลีลาอยู่ตั้งนานแล้วไม่สั่งเนาะพี่ทองเนาะ ใช่ไหม โอ้เห็ดบาปสั่ง
เฮ็ดบาปอย่าง ถูกใจพี่ทองเลย
ถูกใจอะไรจะได้ไปกินหญ้า
ไม่รู้แล้วคอยดูอะ
ทองบอกว่า หญ้าอ่อนๆหวานๆรออยู่
เฮ้ย
เน่เน่เน่
หน้าร้อย
เน่เน่ ปล่อยมือไม่ได้เลย จะไปหากินแต่หญ้าเขาเลย
ไปติดตัวติด มา
ไปทุกที่เหมือนพ่อมันนั่นแหละใช่ไหม พ่อพาเป็นนะ
พ่อมันดีอย่างกับผ้าพับไว้
ว่าว่าพาขยุ่มไว้ขยุ่มไว้ ยังจะมาพับอีก
พูดไป ตะพึดตะพื้อหน่อย
รีบร้อนเกินก็เลยขยุ่มขยุ่มไว้
มา มามามาเดี๋ยวเจอนักเลงอยู่ข้างทางอีกแล้วนี่ อ่า อ่า มา
เออ
มา เอ๊ะ
ไม่กล้าค่ะไม่กล้า
ไม่รู้จักกันบอก
ได้ยินเสียงขู่พ่อพดไว้ ทำท่าโยนใส่หัวตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทองหอบอ้อยมึงหนีเบ็ดเด้ รู้จักบ่นี่ ทองหอบเอาอ้อยมึงหนีเบ็ดเด้
ทำท่าโยนใส่หัวตัวเองแล้วก็อันนี้
เนาะทอง
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว ไหนจันเจ้าอยู่หรือเปล่า เจ้าเจ้า เจ้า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 
เจ้าเอ้ย ได้ข่าวว่ามีพวงมาลัยเยอะพ่อทองมาขอส่วนแบ่งจากพวงมาลัย
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้ามานี่ลูกมานี่มามามาพ่อมาหาเร็ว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 
ทองจะมาขอแบ่งพวงมาลัยจากคุณเจ้าหน่อย
เร็ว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 พ่อมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
มา พอจะมีนะจันเจ้าพอจะมีพ่อทองนะ
เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหาตะย่าครับผุนไป
มองเห็นแต่หญ้ามองเห็นแต่หญ้า
ไป ควงไป อือ ควงไป ฮึบ เอาไป
เจ้า เจ้าเจ้า
ดูดูดูไปทำอะไรดูดูดู
โอ้เราจะไปถูเล่นเหมือนเด็กน้อยเลยดู
โอ
โอ้ได้ของเล่นใหม่แล้วได้ของเล่นใหม่แล้ว
้
เอ๊ะ ได้ของเล่นใหม่แล้วไปเร็วๆ
พ่อทองทำอะไรจันเจ้าตกใจเลยดูเจ้าไม่กล้าเข้าหา
จันเจ้าจะเรียนแบบสินั่นน่ะ
ถอยถอย
จันเจ้าจะเรียนแบบสิ
เอา เอาเอา
ทองจ่าเจ้าเอ้ยไม่ต้องไปกินนมพ่อมาดิ
นี่ยาใครตัวนี้นี่
ทองทอง
กินได้
โอ้บอกน้ำน้ำดูดนม
มามา ไหนไหนไหนพวงมาลัยอยู่ตรงไหนหมดนี่ ได้ข่าวว่าพวงมาลัยเยอะแยะอยู่ไหนหมดนี่ เออ
<laughs>
เจ้าจะมาขอแบ่งด้วยนี่
ดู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 
นู่นไปหาแม่แป้งแล้วนู่น
ดูจะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนนู่นนู่นนู่น
โอ้ ย
นู่นนู่น
ไปไหน เออเออ
โอ้
เออ เออ เอาเอาเอาวิ่งตามพ่อเลยเอา เอา
เดินตามต่อยต่อยต่อยแล้วทีนี้เอา
เอา
เอาห้อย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 งาพ่อเอาโหนงาไว้
พะเยโพด
ครับ
มือแรกผู้ใดบ่มาตรงเอฟซีบ่ได้กินทุเรียนกันทุเรียน เอามาแล้วมันหมดแล้วเอาอีก
มี
โอ้ยพอแล้วพี่ทอง
มีแต่ข้อ กินแล้วกินแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แล้วพี่ทอง
มันได้ยี่สิบกล่องกล่องละสองร้อยห้าสิบ
นี่ดู โอ้สีเอาในปากเลย
โอ้ดูหญ้าคำละมัดเลยพี่ทอง
จะไปไหนนะมานี่หันหน้ามานี่ลูกหันหน้ามานี่เอออย่างนั้นแหละ เออจับงาไว้เออ จับงาไว้จับงาไว้
โอ้ดูดูดู ดูจะมุดขาพ่อทองแล้วดูจะมุดไปไหนนั่นจะมุดไปไหนน่ะฮะจะมุดไปไหนเจ้าโอ้โหดูครับ เอฟ ซี มุดขวางขาเลยไม่ใช่แม่แป้งเด้นั่นน่ะไม่ใช่แม่แป้งเด้นั่นดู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 ทอง ขาขัดไว้เลยพี่ทองมาให้มุด พี่ทองมาให้มุด แน่ ดูดูดูเบียดไว้ไม่ให้มุดไม่ให้ไปครับ ไปแล้วไปแล้วพ่อไม่ให้มุดไปแล้วไปหาแม่แล้วไปหาแม่แล้ว ถอยถอยถอย โอ้โห
เอาใจอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วจะกินนมพ่ออีกแล้ว
ไม่ต้องก้าวขาเนี่ย
ไปป้าไป
มาเด้อมาเด้อพอเลิศมาเด้อ บ่เอาพญาพดเอากลับคืนได้นี่
ทองมานี่ทอง
มาจะมาให้จันเจ้าสะก่อน จะมาให้จันเจ้าสะก่อน
มานี่ก่อน เจ้าถอยก่อน
จอยออกมาลูกเจ้าออกมา
ถอยมา ถอยมาถอยมา
ดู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 พ่อบอกว่าถอยถอยถอย
เดี๋ยวกินหญ้าหมดก่อนกินหญ้า
นะบอกอย่าบอกอย่าบังอ่ะมุดเข้าไปอีกแล้วพุ่น
มาไล่ลูก
แน่ บอกว่าอย่าบังมุดเข้าไปอีกแล้วพุ่น
มาพี่
เนาะไปอยู่ใต้ท้องพ่ออีกแล้ว มานี่มาเอาพวงมาไล่น้ำปูนี่ไว้พ่อสิมอบพวงมาไล่ให้นี่ไว้ลูกไว้
เรื่องอีหยังนี่
เอาเขาเห็นเขาเห็นเขาว่า เอฟ ซี บ้านดาวให้เจ้าหลายก็ ยันยันยันตกเทนกันเลยเออก็เลยพอท้องกันเลยมา เอฟ ซี ให้ได้พอมาให้ก็ได้บ่ว่าสัตว์พ่อก็ให้คือกันตัว
เอาให้ได้ครับนั่น
เดี๋ยวแต่พ่อเพิ่นมอบให้ลูกเขา
เป็นบ่
ให้เขากินยาก่อนนะพี่ท้องเก็บ
สาวเจ๊งอยู่แท้เอ๊ะ
เก็บเก็บ
สาวไปงวดเงินบ่ได้
หวนเงินตี
ผมจับเดี๋ยวผมจับเงินเดี๋ยว เว้ยเว้ยเว้ย
ใส่คอให้ลูกใส่คอให้เออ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 
เออ บ่แม่บ่เอาแม่บ่เอา
พี่พี่
แม่บ่เอา โอ้ยพอเลิ่นใจพอเลิ่น
นู่นเก็บเก็บ
โอ้ย
เก็บไหม
ให้ผู้ใดก็ไม่ผู้ใดเอาเนาะ
เก็บอีกเก็บเก็บเก็บใส่ใส่ใส่ดู
เออเพื่อนลูกสาวเก่าเด้อเพื่อนพวดพวด
พูดเว้ยเจ้าก็เก่งแต่ว่าเอ้ย
อ่าเจ๋งนะว่า
เก่งแต่ว่า
ใส่ค่อยเพิ่นแน่เออ
โอ้ยพูดพูดพูดไปแล้วเบย
อ่าเพื่อน
เว้ย
เพื่อนเพื่อนไปแล้วปอตบปอไปแล้ว เพื่อนโอ้
ว้า
โอ้หมานแต่น้อยเสีย
เออจังหวะ
เก่งแต่ว่าเจ้าเก่งแต่ว่า
มื้อนี้เก็บเงินใน
เอ
เอฟซีได้หมดมือได้มื้อนี้
้ย
นี่นะ
เออ
อู้ไม่แปลกอู้ไม่แปลกไม่แปลกได้ยินว่าฉันว่าจะเอาลูกเพิ่นไปบ่ฮะ
โอ้ย
มันหมานเด้อปอต้องเด้อลำลำด้วัย
คร บ
เก่งแต่ว่าเก่งแต่ว่า
อ่าเราต้องเอาพวงมาลัยมาอีหลาเลยเด้อสามเดือนเด้อ
ขอให้ละ
เอา
เป็นเด็กน้อยดีๆมาตีไปแล้วเอาไปใส่เลยเอา
ขอให้อีหลานให้ขึ้นเป็นสาวเด้อ
เอาเอา
<laughs>
เอา
กินบ่ผัวติ
ให้ขึ้นเป็นสาวก่อนจะค่อยเอาผัวเถอะเนาะ
เนาะ
ไอ้
โอ้โหดีใจแห้งดีใจแห้งดู
อีลาสิเอาอยู่ผัวนั่น
เฮ้ยบอกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ดีใจแห้งบัดนี้ เออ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 
เฮ้ย เฮ้ยลูกสาวเขาแม่เด้อ
พูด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 เบอร์เขาไปจุกพอเขาไปจุกพอเขา
ดีใจแห้ง ดีใจแห้งดีใจแห้ง
เฮ้ยพูดไปจุกพอไป
พ่อเขาแม่
พ่อกับ
จกปากเสยพูด
พ่อกับห่วงแต่จะกินอย่างเดียวเลยเออ
เออเออจับจับลูกแล้วจับลูก นี่โอ้ยกะนี้บ่ออกจากลูกบ่จากพ่อเลยเนาะ
จันเจ้า เฮ้ยเฮ้ย
มันจะถือรถเขาเจ้า
มาพี่มาพี่ อันนี้ก็ห่วงกินแต่หญ้า
ที่ไหน
เขาไม่พอเนาะ
เออลูกเขาไม่พอ
ยังว่า
เอากอดไหมกอดไหมเอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ดาวดาวกับสมบูรณ์ยังไงดาวคือบ่มีโมเมนต์นี้นะเขาแน่
ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่
ดาวกับสมบูรณ์ดีอยู่ได้ล่ะคือบ่มีโมเมนต์แบบนี้แน่
พ่อเขาไปอยู่อยู่เลย
ทองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
งานอย่าไปกินนมพ่อ
ฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
บุญมาหลายเด้
สวัสดีค่ะ
บุญหลายเติบแต่มัน